น
มาจ่าย
ซึ่งเป็นเงินคงคลังเนี่ยอัดเข้าไป
อืม
หนึ่งตันสมมติว่าตลาดเขาขายกัน แปดพัน บาทรัฐบาลประกาศ หนึ่งหมื่น บาทต้องหยิบ สองพัน บาทเข้าไปนะ
ครับเติม
ถูกไหมฮะอันนี้คือเติมเข้าไป
อืม
พอรัฐบาลประกาศท่านผู้ชมครับเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับรูดปื๊ดรูดปื๊ดไม่ได้รูดขึ้นนะครับ
ครับ
รูดลงครับราคาข้าวในท้องตลาดวันนี้ที่มีการซื้อขายกันท่านผู้ชมครับ
ฮะ
หนึ่งตันอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาท
อืม
ที่น่าตกใจก็คือ จี้ปัวโรงสีโกดังที่รับซื้อจากรับซื้อข้าวจากชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะ
ครับ
ก็คิดว่าเฮ้ยราคามันผันผวน
ครับ
ก็ปล่อยราคาให้ตกลง
อืม
นี่รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศนะฮะ
ฮะ
ยังไม่ได้เริ่มใช้ไม่ใช่ยังไม่ได้ประกาศก็ปรากฏว่าการที่รับจำนำแบบนี้หรือว่าการประกันราคาแสดงว่ารัฐบาลเตรียมเงินไว้นะครับ
อืม
ต้องอัดเข้าไปเนี่ยส่วนต่างแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยเพิ่มจาก สองพัน เป็น สี่พัน บาทนะครับ
ครับ
คิดตามครับวันวันหนึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยมีเงินที่จะต้องไปอัดในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
อืม
ล้านตัน
ครับ
เอา สองพัน คูณเข้าไปก็น่าจะใช้เงินอยู่ประมาณ แปดแสนล้านบาท
เอาที่ไหนเอาที่ไหนมา
โดยประมาณนะฮะ อันนี้ไม่ว่ากันถือว่ารัฐบาลช่วยประชาชน
ครับ
แต่ถ้ามองมุมกลับครับเงินนั้นก็คือเงินภาษีของรัฐบาลก็คือเงินจากประชาชน
อืม อืม
ผลจากต่างประเทศครับประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกท่านผู้ชมครับพอเกิดนโยบายเปลี่ยนแปลงรัฐบาลปัจจุบันนี้เปลี่ยนนโยบายเดิม
ครับ
ต่างชาติก็บอกเฮ้ยไม่แน่ใจเว้ยเดี๋ยวรัฐบาลมันยุบสภามันเลิกไอ้รัฐบาลชุดใหม่มันมามันเอาแบบเดิมได้ไหม
อ่า อ่า อ่า
หรือว่ายังไงไอ้รัฐมนตรีคนนี้มันจะว่ายังไง
ครับ อืม
รัฐบาลก็มีการชะลอการสั่งซื้อข้าวล่วงหน้า
อืม
คิดตามนะครับพอสั่งซื้อข้าวล่วงหน้าปุ๊บยุติการชะลอ demand supply ไม่ balance กันวันนี้ผมอยากจะซื้อปากกาด้ามนี้สิบบาท
ครับ
พรุ่งนี้มีคนมาให้ผมสิบ สิบด้าม
อ่า
ห้าบาท
ราคาลงเลย
ราคาลง
อ่า
เกิดปัญหาต่อไปท่านผู้ชมครับเพราะว่าต่างชาติก็กลัวว่าราคาข้าวในประเทศนั้นของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ราคามันจะผันผวน
อืม
ขณะเดียวกันอันนี้น่าตกน่าตกใจแล้วก็น่าติดตามต่อ
ครับ
รัฐบาลอภิสิทธิ์พอรู้อย่างนี้ว่าเฮ้ยหลังจากที่ประกาศประกันราคาปุ๊บราคาตก
ครับ อืม
นะฮะ
ตอนนี้ตกเยอะเลยฮะ
ตกเยอะปุ๊บ
ครับ
ชักไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
เลยประชุมครม.ใหม่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะ
ฮะ
ประชุมครม.ผลในที่ประชุมครม.พูดอยู่ประเด็นหนึ่งน่าสนใจคนที่เสนอนี้จริงๆแล้วควรจะเป็นคนจากพรรคภูมิใจไทยเพราะดูแลกระทรวงพาณิชย์ถูกไหมฮะ
ครับ คือคุณพรทิวา
คุณพรทิวานาคาสายต้องเป็นคนเสนอแต่ปรากฏว่าเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์
คุณศรีทนได้ ครับ
เสนอบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้น ระยะในการจำนำข้าวของรัฐบาลชุดที่แล้วที่เป็นนโยบายเดิมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เราอย่าเพิ่งยกเลิกได้ไหม
อืม
ขยับมาหน่อย
ครับ
เอาเท่านั้นแหละครับ
เป็นเรื่อง
นั่นหมายความว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการหักดิบหรือว่าการเปลี่ยน
ครับ
นโยบายจากการรับจำนำมาเป็นการประกันราคาข้าวนั้น
ครับ
มันจะรอดหรือไม่อย่างไร
แต่ดูเท่าที่ดูนะ
ต่อเนื่องอีกนะครับ
อ่า
อ่ะ
เท่าที่ดูเนี่ย
ว่าไงฮะ
ประชาชนหรือเกษตรกรเนี่ย
อืม
มองว่าไม่รอดนะคุณ เมื่อมองว่าไม่รอดเนี่ยก็เตรียมที่จะนัดหมายกันชุมนุม
คือ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
นัดหมายชุมนุมมันมีก็มีไอ้จุกไอ้แก่ไงที่คุณว่า
ที่ที่น่าสนใจต่อไปอีกคุณจุติพงษ์ท่านผู้ชมครับ
อ่า
เวลาที่เขาสำรวจเรื่องของข้าวว่าใครจะผลิตเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
มันก็มีชาวนาที่แจ้งตรงกับชาวนาที่แจ้งไม่ตรงต่อความข้อมูลความเท็จจริง
ครับ อืม
รัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะใช้ดาวเทียมสำรวจเมื่อเช้านี้อภิสิทธิ์พูดนะฮะ
ฮะ ใช่ฮะ
จะใช้ Google หรืออะไรไม่รู้อะยิงลงมาว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไอ้ประเภทที่ไปใช้ที่นาหรือว่าไปใช้ที่ดินของหน่วยงานราชการอุทยานนี่ไม่ได้
ฮะ ครับ ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะก็ว่ากันไป
ครับ
ข้อมูลล่าสุดวันนี้ครับสำรวจได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยกำลังจะประกาศใช้ทั้งหมดก็คือเริ่มหนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นติดตามต่อว่าจะเป็นอย่างไรอันนี้เรื่องในประเทศ
ฮะ
เรื่องต่างประเทศท่านผู้ชมครับ น่าสนใจก็คือว่า เมื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับเวลาเราทำมาค้าขายกับโลกของเราเนี่ยมันจะมี ดับเบิลยู ที โอ
ครับ
องค์การการค้าโลกจะมีกฎระเบียบต่างๆมากมายองค์การการค้าโลกนะครับผมไปค้นมาเขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่าการประกันราคาพืชผลทางการเกษตรโดยตรงไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รัฐใช้ในการประกันราคานั้นทำไม่ได้
องค์การการค้าโลก อืม
ถือเป็นการผิดกฎของ ดับเบิลยู ที โอ
ครับ
เมื่อผิดกฎแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเกิดเวียดนามร้องเกิดลาวร้อง
อืม อ่า
ไปยัง ดับเบิลยู ที โอ ก็หมายความว่ารัฐบาลนั้นต้องชดเชยหรือไม่ก็ต้องไปต่อสู้กันในกระบวนการ
นั่นแหละ อ่า
ที่น่าสนใจอีกนิดเดียวครับ
ครับ
หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้ท่านผู้ชมครับปีห้าสามนี้นะครับประเทศไทยมีข้อตกลงกับประเทศอาเซียน
อ่า
ประเทศอาเซียนอะไรครับลาวพม่าเวียดนามนะครับกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์บรูไน
เรื่อง เรื่องกำแพงภาษี
สินค้าการเกษตรนะครับศูนย์ครับ
ครับ อืม
ผมถามต่อ วันนี้ราคาข้าวในตลาดของเราต่อตัน หกพัน บาทนะฮะ
ครับ
ถ้าข้าวจากลาวเอาละสมัยก่อนเราบอกข้าวเขาห่วยคุณภาพไม่ได้เม็ดหักกินแล้วไม่อร่อย
อืม ครับ
วันนี้เขาพัฒนาเลยนะฮะ
เออ
ข้าวเวียดนามเอามาวางสองหม้อรวมกันเนี่ยนะฮะหลับตาแล้วทานเข้าไปเนี่ยท่านผู้ชมไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้ฮะ
คุณภาพเผลอๆเฮ้ยอันนี้ของไทยปรากฏว่าของเวียดนาม
อ่าผม ผมเคยลองกินแล้ว
นี่แหละครับเมื่อข้าวมันทะลักเข้ามาท่านผู้ชมครับข้าวเวียดนามต้นทุนถูกกว่าเรานะ
ครับ
เกษตรกรเขาก็จนกว่าเรา
ครับเขาใช้ปุ๋ยน้อย
ขายสี่พันทำไง
เขาใช้ปุ๋ยน้อยด้วย
ขาย สี่พัน ทะลักเข้ามาก็ราคาไทย
ครับ
หกพัน คนจะไปซื้อทำไมราคาไทย
อืม
ก็ไปซื้อของเวียดนามครับเกิดอะไรขึ้นครับส่วนต่างลดลงอีก
ครับ อืม
รัฐบาลประกันไว้หมื่นหนึ่ง
ครับ
นะข้าวเวียดนามทะลักเข้ามาไทยเคยขาย หกพัน เฮ้ยเจอข้าวเวียดนามกูลง
อ่า
สี่พัน
ครับ
แสดงว่ารัฐบาลต้องอัดเงินเข้าไปอีก
อาจเพิ่ม
หกพัน
ครับ
บาทนะครับ
ครับ
คูณด้วยสามสิบล้าน
อืม
เออ
งานหนักฮะ
เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายคิดง่ายๆนะฮะ
ครับ อ่ะผมปิด
ครับ
ท้ายเบรกนี้
จ้า
ด้วยสุภาษิตนะฮะคือผมมองว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องของข้าวเนี่ย
ครับผม ครับผม
รัฐบาลพูดไม่หมด
เออ
เมื่อจะมีม็อบลพบุรีขึ้นมา
อ่าก็เลยไปดักทางซะ
ต้น ต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ก็เลยไปดักทางให้คุณอภิสิทธิ์ไปจัดรายการ
อ่า
ที่ลพบุรีซะเพื่อจะไปดักทางไม่ให้ม็อบขึ้นมากรุงเทพ
ครับ อืม
แต่ข้อสำคัญคือว่าวันนี้พูดกันตลอดฮะใช้เวลาส่วนใหญ่ในรายการเชื่อมั่นเนี่ยพูดถึงเรื่องการประกันราคาข้าว
อืม
แต่ไม่ได้พูดต่อเนื่องนะฮะ
อ่า
เอาข้าวไปขายที่ไหน
เออ
คือเหมือนคนขี้ไม่สุดไง คุณเคยใช่ไหม
โอ้ย พูดสนึกภาพออกเลยท่านผู้ชม
นะฮะ
คุณจุติพงศ์
เหมือนเหมือนคนขี้ไม่สุดเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลว่า พูดแล้วมันขาดตอนมันไม่ครบ
ฮะ
จำนำแล้วไปขายใคร
ครับ
ไม่เคยพูด
อ่า
และตลอดรายการผมฟังตลอดว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดเรื่องนี้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามีลุงท่านหนึ่งถามเนี่ยนะฮะว่าการประกันราคาข้าวกับการรับจำนำนั้นรัฐบาลทำอะไรอยู่ผมฟังแบบตอบก็ไม่เคลียร์และมีแต่อภิสิทธิ์พูดอย่างเดียวชาวบ้านถามไม่มีออกอากาศแม้แต่นิดเดียวมีแค่ลุงคนเดียวเนี่ยนะกับป้าเนี่ยนะ
อ่ะ ครับ อ่า อืม ครับ เขาถามดี ไม่เขาถามดี
ถ้าถามดีให้ออก
อ่า
แต่ถ้าถามไม่ดี
ไม่ถามดีแล้วตอบได้ให้ออก
อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูเดี๋ยวพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ ขอยืนยันอีกครั้งครับว่าการตัดสินใจของผมและรัฐบาล จะดำเนินทิศทาง คุณผู้ชมครับสุดท้ายปลายทางแล้วนะครับที่รัฐบาลปัจจุบันนี้พยายามจะบอกว่าการรับจำนำข้าวนั้นรัฐสูญเสียเงิน สองถึงสาม หมื่นล้านบาทต่อปีนะฮะแต่ถ้าเราลองคิดคำนวณดูดูจากภาวะรอบตัวของเราทั้งโลกทั้งประเทศเพื่อนบ้านทั้งกรอบอาฟตาอาเซียนอะไรก็แล้วแต่นี่นะจะทำให้ราคาข้าวของไทยนั้นเป็นอย่างไรเอานี้คราวนี้แหละจะได้รู้ว่ารัฐบาลของอภิสิทธิ์ที่พูดเมื่อเช้านี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
บอกหมดหรือไม่อย่างไร
คือเท่าที่ผมสดับตับฟัง
ครับ ฮะ
แล้วก็มาหาข้อมูลเติมเต็มในช่วงหลังที่จัดรายการเสร็จ
ครับ
แล้วผมก็ต้องมาหาข้อมูลอ่ะผมทำข้อมูลอยู่เหมือนกันก็คือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลพูดเนี่ยพูดแบบพูดไม่หมด
ฮะ อยากให้ฟังลุงมนัส
นะ
ลุงมนัสเป็น
มานัสเลย
ลุงมนัสเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ที่ลพบุรี
ครับ
ถามน่าสนใจท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราวิเคราะห์ต่อช่วงท้ายเชิญเลยครับ
ครับ
ท่านนายกจริงๆแล้วเรานั้นคุ้นเคยกับการรับจำนำนะครับเรารับจำนำมาหลายปีแต่ตอนนี้พอรัฐบาลนั้นมาประกาศโครงการประกันราคาเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยนะครับเรายังมองไม่เห็นแล้วขณะนี้ตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมมานี้ราคาวูบลงเลยนะครับ
อ่า
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี่คือหยุดการจำนำ
ครับครับราคาวูบลงนะครับเรา หกพัน เจ็ดพัน ตอนนี้เกษตรกรแย่เลยครับ
อ่า
ท่านประกาศมาแล้วการ
เห็นไหมที่
อ่า
ดำเนินการ
ผมพูดนี่ผมไม่ได้มั่วเลยนะ
ของจริงเลยนะ
คือชาวบ้านเนี่ยแล้วผมโทรศัพท์ไปช่วงบ่ายไปที่โรงสีแห่งหนึ่งถามว่าเฮ้ยราคาตลาดพี่วันนี้เนี่ยข้าวทั่วๆไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็บอกอยู่ประมาณ
ครับ
หกพัน
อ่า
แล้วผมถามว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่ใช้รับจำนำนั้นวิ่งอยู่ประมาณหมื่นนะ
หมื่นกว่า
ชาวไร่ชาวนาเนี่ยมีโอกาสซื้อรถยนต์นะ
อ่า
มีโอกาสส่งลูกไปเรียนเมืองนอกนะ
ครับ
เฮ้ยตอนนี้ชักไม่แน่ใจแล้ว
อ่าเมื่อก่อนนี้จำได้ไหม
เออ
สมัยท่านทักษิณ
อ่า
ราคายางขึ้นราคาข้าวขึ้น
เออ ครับ
เขาเรียกว่าช่วงนั้นเป็นกระบะ fever
คนก็ไปซื้อกระบะเพราะว่ายอดขายรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยยอดปิกอัพมีอยู่
ออก คนก็รถกระบะ ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดรวมทั้งหมดนะฮะ
ครับ ฮะฮะ
ครับ
ตอนนี้เป็นกระบะแกนเซลฮะช่วงนี้
คือคือคือผมดูรายการคุณอภิสิทธิ์เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณบอกไม่หมดวะ
ฮะ ฮะ
ชาวไร่ชาวนาก็คิดตามเขาเหรอเฮ้ยการประกันราคาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ปลายทางแล้วเนี่ยไม่ได้บอกพี่น้องเกษตรกร
อืม ครับ จะไปไหนต่อ
คืออ่านะอดทนหน่อยอดทนแล้วถ้าเกิดคุณเปลี่ยนรัฐบาลขึ้นมาแล้วกลับไปเหมือนเดิมอีกใครชิบหายแล้วก็ชาวบ้านแหละ
ครับ อ่า อ่า นั่นแหละฮะ
ถูกไหมฮะ
อ่าตอนนี้ผมขอเปรียบเทียบนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
ว่าจริงๆเกษตรกรตอนนี้เนี่ย
ครับ
ฟังรัฐบาลฟังไปฟังมาเนี่ยนะฮะเหมือนเกษตรกรเมาแล้ว เมาเมาน้ำลาย
มึน ลุงคนนี้ยังมึนเลยเนี่ย
อ่าฮะเมาแล้วยังไง
พิธีกรนี่ตอบงงเลยนะ
ครับ
อภิสิทธิ์ก็ตอบเอื้ออักนะประเด็นเนี้ย
อ่า มาเสียมวยเลยนะ
เออ
อ่ะปรากฏว่าพูดจาเอาคำพูดนะฮะมาหว่านล้อมเกษตรกรเหมือนคนเมาได้รับข้อมูลข่าวสารแบบไม่ตรงกันแล้วก็ไม่เชื่อแล้วตอนนี้
ฮะ ครับ อืม
คนเมาแล้วขับตกคูน้ำคุณตอนตีสอง
ทำไมฮะ
ปรากฏว่านายอภิสิทธิ์ไปเจอ
เออ
เกษตรกรคนนี้
อืม
ผมเปรียบเทียบนะ ไปช่วยชีวิตออกจากรถออกจากคูน้ำเราขึ้นมาไว้บนถนน
อ่า
อ่ะบอกผมช่วยได้แค่นี้ละเดี๋ยวผมติดประชุมตอนตีสาม
เออ อ่า
ผมไปก่อนนะ
ไปก่อนสวัสดี
สวัสดี
โชคดี
อ่า
เออ
คุณคิดยังไง
ก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันฮะเรื่องนี้ เรื่องข้าวก็เหมือนกันคือบอกแล้วบอกไม่หมดบอกแล้วก็เขา
คือ